อ่ะสวัสดีครับ ชาว EliteSSC ทุกคนนะครับอ่ากับผมวันนี้นะครับชาญวิทย์วรบุตรนะอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีทริคดีๆมาฝากเพื่อนๆชาว EliteSSC กันนะครับ อ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับก็ อ่าในเรื่องของการ สร้างแฟนเพจนะ อ่า ก็คือ ที่เราสร้างแฟนเพจเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไร นะครับก็คือเพื่อสร้าง list รายชื่อถูกไหมครับอ่าแล้วปัญหาที่เราเจอเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงล่ะก็คือว่า ไม่มี list รายชื่อเลยจากแฟนเพจ นะครับ เป็นเพราะอะไรก็คืออาจจะไม่มีคนมากดถูกใจเพจบ้าง หรืออาจจะมีแต่น้อยหรืออาจจะมีเยอะแต่ไม่เกิดผลลัพธ์ คือยังไงนะครับก็คือเวลาเราสร้างแฟนเพจขึ้นมาแล้วก็โพสต์โพสต์โพสต์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีคนมากดถูกใจแฟนเพจเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ มีไม่กี่คนที่มากดถูกใจโพสต์ของเราถูกไหมครับและ เมื่อคนที่มากดถูกใจโพสต์ของเราน้อย หรือคนเห็นโพสต์ของเราน้อยเนี่ย ก็ทำให้ลูกค้าเราน้อยตามไปด้วยและจะทำยังไงล่ะ ก็คือเรามาทราบสาเหตุกันก่อนเลยนะครับว่า อ่าที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะว่า เวลาที่เราโพสต์ไปเนี่ยนะครับอ่ะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ยครับเพจที่แนะนำ เนี่ยครับ ก็พอดี เวลามีคนเห็นเขาก็เฮ้ยอะไรอะน่าสนใจเขาก็กดถูกใจเพจไปอย่างเงี้ยนะครับ ไว้ไปดูทีหลังเอาอย่างเงี้ย และเมื่อทำแบบนี้นะครับเขาก็ไม่ได้กลับไปดูเขาก็ไม่ได้ไปดูอ่าเพจที่ถูกใจ ก็คือทำให้ มีคนถูกใจเพจเราเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเลย นะครับแต่คนถูกใจโพสต์เนี่ยน้อยมาก และเราจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้ เพจของเราเนี่ย มีคนถูกใจ โพสต์เยอะแล้วก็แชร์ออกไปเยอะนะครับเพราะว่าเวลาที่มีคนมาแชร์เนี่ยก็คืออ่ะในเชิงจิตวิทยานะครับ อ่าคนถูกใจเนี่ยคือเฮ้ยมันใช่อ่ะมันโดนมันตรงกับไลฟ์สไตล์ตรงกับความคิดเราตรงกับความต้องการเรา คือมันมันตรงกับตัวเราอ่ะ คือถูกใจนะครับแต่ถ้าคอมเมนต์เนี่ยคือมีประสบการณ์บางอย่างอยากจะแบ่งปันหรืออยากจะบอกเล่าคือคันปากอ่ะ นะครับคือมีประสบการณ์บางอย่าง อยากจะเล่าอยากจะ บอกเล่าออกไปแล้วก็แชร์เนี่ยคือเฮ้ยฉันอยาก คือฉันก็เป็นแบบนี้อ่ะเอออ่าอยากแบบอยากให้คนอื่นเข้าใจอ่ะนะครับ ก็คือเนี่ยแหละตัวฉันเลยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยฉันเป็นแบบนี้ หรือฉันอยากเป็นแบบนี้ หรือฉันอยากจะได้แบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับอ่าหรืออย่างเช่นเวลาที่สมมติสมมติอ่าคุณตันอิชิตันเงี้ยโพสต์รูปอ่ารถแจกเบนซ์อย่างเงี้ยนะครับคือเอ้ยอยากได้แล้วก็ไปกดแชร์ อ่าถูกไหมครับ หรืออ่าเราอาจจะโพสต์รูปรถอ่าแลมโบกินี่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีคนมากดแชร์ไปเนี่ยคือเฮ้ยคือฉันอยากได้อ่ะอ่านะ ก็เรียนรู้คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับในเชิงจิตวิทยาอ่ะมาต่อกันแล้วเราจะทำยังไงล่ะ เพื่อที่จะให้มีคนไลค์โพสต์เยอะๆ ก็คือทำโปรโมชั่นครับ เราอาจจะแจกอะไรก็ได้ เป็นของเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นว่าจะต้องมีมูลค่าสูงเสมอไปนะครับ ก็คือเป็นอาจจะเป็นกระเป๋าผ้าเป็นสบู่อะไรก็แล้วแต่นะครับ จิปาถะแล้วแต่เราอ่าแต่ก็ต้องให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปไม่รู้เอาไปทำอะไรอ่ะนะ ก็ให้เขากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราให้ไปอาจจะเป็นหนังสืออีบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นอ่า audio book อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะทำไมถึงต้องแจก เพราะว่าเวลาที่เราแจกของเนี่ยมันเขาจะมากดรับการแจ้งเตือนจากเรา เพราะว่า Facebook เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมให้แสดงผลน้อยลง ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขามากดรับการแจ้งเตือนจากแฟนเพจเรา ฉะนั้นเนี่ยถ้าทำโปรโมชั่นเนี่ยคือเขาต้องติดตามเพจเราตลอดอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าอาอาจจะติดตามความเคลื่อนไหวอาจจะอยากได้ของรางวัลอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องกดรับการแจ้งเตือนจากเพจเราอ่าเป็นทริคง่ายๆนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ชวนเพื่อนมาถูกใจแฟนเพจ แต่เพื่อนในเฟซของเราที่ชวนมาต้องเป็นเฟซอ่าต้องเป็นเพื่อนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะอ่าเราก็ไปทำการ add friend นะครับ add เพื่อนมาเยอะๆเลย เพิ่มเพื่อนเยอะๆ แล้วก็ไปเชิญเพื่อนมาถูกใจเพจของเรา เพราะว่าเราจะได้กลุ่มเป้าหมายที่ตรงไงฮะ เวลาที่กลุ่มเป้าหมายเขาอ่าโดนเชิญเนี่ย แล้วเขามันจะมาตรงนี้ฮะ มาตรงแจ้งเตือนแล้วเวลาที่เราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะมาโผล่ยังหน้าเพจ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าสมมตินี่นี่นี่อ่า เนี่ยครับมันจะมาโผล่ที่หน้าเพจเลย และก็จะเห็นโพสต์เนี่ยครับเข้ามาเอ้ยอะไรอะ่ะเมื่อก่อนเราเคยรักกัน แต่ปัจจุบันก็ยังคงรักอยู่ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยมาแชร์และหนึ่ง หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งครั้งซึ่งอ่าเพจนี้เนี่ยผมสร้างขึ้นกับเพื่อนนะฮะยังไม่ไม่กี่วันเองนะครับไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยเห็นไหมครับ มีแค่ห้าสิบห้าไลค์แฟนเพจเองแต่มีหนึ่งแชร์แล้วเห็นไหมครับอ่ามีกี่ไลค์แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไลค์แล้วนะครับเห็นไหมครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับทำยังไงอ่ะซึ่งบางคนเนี่ย คือ ตรงเนี้ยเป็นพันแล้วอ่ะเจ็ดแปดพันแต่ตรงเนี้ยแค่สามสี่ไลค์แต่ไม่มีแชร์เลยอ่ะนะเพราะว่ามันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายถูกไหมครับคือ อย่างเช่นอ่า ยังไงดีอ่ะคือกลุ่มเป้าหมายเราคือเด็กอย่างเงี้ยแต่เราไปวิชาการจ๋าเลยอ่ะแบบนักวิชาการประสบความสำเร็จเนี่ยคือเด็กเราประมาณสักปหนึ่งอ่ะ <laughs> แต่เราไปพูดเรื่องประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอ้ยคือเห็นแล้วก็ถูกใจเฉยๆแต่ไม่ได้ถูกใจจริงๆคือมันไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็เลยไม่เกิดการกดแชร์ไปเพราะว่าการกดแชร์เนี่ยมันต้องเฮ้ยเนี่ยตัวฉันเลยอ่าฉันก็เป็นแบบนี้หรือเอ้ยฉันอยากเป็นแบบนี้นะอยากได้แบบนี้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาที่เขากดแชร์ไปเนี่ย จะเป็นการสร้างฐานลูกค้าเพิ่มให้กับเรา และเป็นกลุ่มลูกค้าที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยยังไงก็อย่างเช่นสมมุติว่าคนเนี้ยเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราที่เป็น นักวิชาการอ่าเขาก็จะโพสต์เรื่องที่เป็นวิชาการและคนที่ชอบวิชาการเหมือนกันเขาก็จะมากดถูกใจมาคอมเมนต์ คือกฎของแรงดึงดูดนะครับเราเป็นแบบไหนเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาตัวเราเฮ้ยเห็นโพสต์คนนี้วิชาการเหมือนกันเลยชอบติดตามนะครับและพอคนนี้เนี่ยมากดแชร์ไปเราโพสต์วิชาการออกไปเขาชอบเขามาแชร์ไป และคนที่ติดตามของอ่าคนนี้อยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะมาติดตามเพจเราด้วย ก็คือจะเป็นเขาก็จะแชร์แชร์แชร์ต่อไปเรื่อยๆ และกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้เหนื่อยมากเราโพสต์ครั้งเดียวแต่มีคนมาแชร์แชร์แชร์ช่วยเราเฮ้ย แบบนี้โอเคนะ นะครับมันก็ดีกว่าไปลงโฆษณาแหละแต่แต่ก็ดีแตกต่างกันถ้าลงโฆษณาเนี่ยคือมันจะได้เร็ว แล้วก็สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าเจาะกลุ่มเป้าหมายได้เลยทันที นะแต่วิธีนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันมันดีไปคนละอย่างวิธีนี้ก็คือไม่เสียตังค์นะครับ ได้กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะ คือกดแชร์เนี่ยคือคนที่เขาไม่สนใจคือมันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเขาก็ไม่ติดตามเขาก็ไม่เข้ามาเขาดูผ่านๆเอ้ยมันไม่ใช่เขาก็เลื่อนผ่านไปถูกไหมครับแต่ถ้าลงโฆษณาเนี่ยบางทีอายุอาจจะไม่ตรงหรืออายุตรงแต่เขาไม่ได้ มีความสนใจอย่างเงี้ยอ่าก็มันก็เปลืองสิ้นเปลืองค่าโฆษณานะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะ สอนเน้นทริคนะฮะไม่เน้นถึกนะเพราะว่า คือทำแทบตายแต่ผลลัพธ์ไม่ได้อะไรก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ อ่าเนี่ยครับก็เป็นทริคง่ายๆนะครับคือเชิญอ่าเชิญเพื่อนขออภัยนะครับเชิญเพื่อนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรามากดถูกใจแฟนเพจ และเขาจะกดแชร์ให้คุณออกไปเรื่อยๆนะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยของผมเนี่ยสร้างกับเพื่อนนะครับเนี่ยมีตะกรอะไรมากดถูกใจ ก็เนี่ยได้หนึ่งแชร์ในผลนี้มีไหมอ่ะมีนะครับเนี่ยหนึ่งแชร์อ่ะเนี่ยหนึ่งแชร์อีกแล้วนะครับ เห็นไหมว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมีไลค์เพจเยอะนะ ถึงจะมีแชร์ คือไลค์เพจเนี่ยเห็นไหมห้าสิบห้าคนก็มีและคนมากดแชร์ เนี่ยคือเริ่มต้นได้ดีนะฮะดูวันที่สิครับ ไม่กี่วันเองนะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบสอง เมื่อก่อนเองฮะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองผ่านมาแค่สองวัน เห็นไหมครับ ผมเริ่มสร้างวันที่ อ่า เนี่ยครับ วันที่สิบเก้ากันยายนเห็นไหมครับสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยโพสต์แค่วันเดียวโพสต์แค่วันเดียวเองเห็นไหมครับผลของการชวนเพื่อนมาถูกใจคือเราโพสต์ก่อนนะแล้วค่อยชวนเพื่อนมาถูกใจไม่ใช่เฮ้ยชวนมาแล้ว มาถูกใจถูกใจอะไรวะไม่มีอะไรให้ถูกใจนะครับ ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือวิธีการปั๊มไลค์นะครับก็จะเป็นสายเทาๆ ปั๊มไลค์เนี่ยจะทำยังไง แนะนำนะครับคือถ้าจะทำเนี่ยให้ระวังนิดนึงคือมันมีผลเสียตามมาคือของอะไรที่มันเป็นของฟรีอ่ะ มันก็มักไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะคือยกตัวอย่าง ก็คือว่าถ้าจะทำเนี่ยให้ไปทำที่ร้านคอมร้านอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าที่ร้านคอมเนี่ยไม่ใช่ว่าไปสร้างความเสียหายให้เขานะ คือ เขาจะมี โปรแกรมสแกนไวรัสนะครับโปรแกรมแอนตี้ไวรัสคือมันจะติดโทรจัน เวลาที่เราไปปั่นไลค์เนี่ยคือผมเห็นนะคนในทีมเราอะ ทีม EliteSSC เราอะคือคอมพิวเตอร์พังอย่างเงี้ยคือผมรู้นะอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะไงก็คือเดาๆนะครับอาจจะเป็นเพราะไปปั๊มไลค์ไปปั่นไลค์และติดโทรจันมาแล้วเครื่องก็พัง นะ ให้ทำอย่างนี้ก็คือไปที่ร้านคอม เพราะมันจะมีโปรแกรมสแกนไวรัสอยู่ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ทำการปั๊มไลค์ และเมื่อเราปั๊มไลค์เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรารีบเปลี่ยนรหัสผ่านในทันทีเลยนะครับ เพราะว่าอ่า บางทีเนี่ยเราปั๊มไลค์เสร็จปุ๊บ มันจะมีโทรจันมาลงเครื่องเรา พอเราเปลี่ยนรหัสผ่าน มันก็จับคีย์บอร์ดของเราอะ แล้วมันสุดท้ายมันก็ได้รหัส ผ่านเราไปอยู่ดี ถูกไหมครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน เพราะว่าเวลาที่เราไปปั่นไลค์เนี่ย มันจะเอาโทเค็นเราไป คือ มันจะให้เราเนี่ยครับ เอาลิงก์ตรงเนี้ย ยู อาร์ แอล ตรงเนี้ยไปกรอก ในเว็บของมัน มันก็จะทำการแคกทำการรันอะไรของมันนี่แหละ นะฮะ แล้วก็ มันจะได้เฟซเราไป ซึ่งบางคนเนี่ยผมเห็นนะ อ่า ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ คือทักไปหาเพื่อนในเฟซว่าเนี่ยซื้อบัตร True Money ให้ผมหน่อย ห้าสิบ บาท เก้าสิบ บาท อย่างเงี้ย แล้วผมจะเอาตังค์ให้อะไรเงี้ยนะครับ มีนะครับ ผมเคยเห็นมาแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยควรระมัดระวังนะครับ เพราะว่าสายสายเทาๆ สายดำๆเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ถ้าจะทำเนี่ย อขอแนะนำว่าสักครั้งสองครั้งพอนะครับ ไม่ต้องทำเยอะ เพราะว่ามันเสี่ยง นะ นะครับ ก็ขอฝากไว้ นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆ EliteSSC ทุกคนเนี่ยนะครับ มาแอดเข้ากลุ่ม มาขอเพิ่มเข้ากลุ่มนะครับ ผมได้สร้างกลุ่มไว้เป็นกลุ่ม Join Coin นะครับ ก็ เพื่อง่ายในการสมัครร่วมธุรกิจนะครับของผู้สนใจนะ ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มช่วยกันตอบคำถามนะครับ หากมีผู้สนใจเขา มาตั้งกระทู้ถามนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าและสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆชาว EliteSSC ทุกคนนะครับ ที่นอนหลับแล้วหรือยังไม่หลับก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ ตื่นมาเป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกท่านนะครับ อยากจะให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ ก็สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ